นี่บักพร้าวที่ปลูกได้ 3 ปี 3 เดือนหรือใด
นี่บ่ครับ ต้นเริ่มแรกที่เฮาเฮ็ดกัน
แม่นครับ แม่นครับ
<laughs> โอ้
นี่คือต้นที่เพิ่นได้รับแสงแบบ คือตอนเช้าน่ะก็จะมีบังทางพู้นแหน่ แต่ตอนช่วงบ่ายไปนี่เพิ่นเป็นต้นเดียว
ครับ
บ่มีหยังบัง การดูแลก็บ่ได้อิหยังมากมายดอกครับ บักพร้าวหัวใจหลักก็คือน้ำ
โอ้ ห้ามขาดแม่นบ่ครับ
แม่นครับ หน้าแล้งนี่ต้องน้ำของถึง
โอ้ย แต่ว่าดกแฮงเนาะครับเนาะ นี่น้ำหอมแท้แม่นบ่ครับอ้าย
แม่นครับ เพราะว่าได้ซิมแล้ว
โอ้โห เฮาซิมผ่านแล้วแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
แซงหนึ่งมันมีเท่าไหร่ล่ะครับ
ตัดไปหลาย
คือโพดแท้นี่
ตัดไปหลายทลายแล้วครับ โอ้ ได้เงินย้อนแล้วล่ะนี่
เลี้ยงเฮาได้แล้ว
แม่นครับ
ตัวนี้เป็นรายได้ทุก 1 เดือนเฮาบ่ครับอ้าย
แม่นครับ
พร้าวนี่
แม่นครับ
ป๊าด
แต่ช่วงนี้ยังบ่ทันปานใดดอกครับ เพิ่นเพิ่งติดลูก บ่ทันได้เต็มที่ปานใด
ครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ตอนสวน
ที่ตัดไปก็คือ
แซงละ 20 กว่าลูกคุณแม่ <laughs> ป๊าด
บักพร้าวรุ่นนี้น่าจะประมาณพุ้นละครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นความตั้งใจครับ
ครับ
ถามตัวเองก่อนว่าสิทำเกษตรนี่ คุณอยากได้หรือใจรัก หรือทั้งสองอย่าง ถ้าอยากได้ต้องคิดให้ดีครับ แต่ถ้าใจรักบ่ต้องคิด เฮ็ดเลย
โอ้
เพราะว่าเฮาเห็น ถ้าอยากได้ เอาสมมุติถ้าอยากได้ เราปลูกไปประมาณปีหนึ่งจังซี้
ครับ
เราไม่อยากได้แล้วเริ่มเบื่อ เฮาก็ปล่อย เฮาก็บ่ได้ผล แต่ถ้าใจฮักนี่ เฮาเห็นเขาเหี่ยวนี่บ่ได้เด้ ตักน้ำมาหดไว
ครับ แฮง เฮาสิอยู่กับสิ่งที่เฮามัก เฮาสิอยู่ได้ดน
แม่นครับ แล้วก็จะประสบความสำเร็จครับ
ครับ
ผมนายทฤษฎี ศรีดาเรืองครับ ชื่อเล่นเขาเอิ้นพ่อใหญ่โกแก่
ครับ
พิกัดนี่ก็อยู่บ้านโนนยาง
ครับ
หมู่ 2 ตำบลสระสมิง
ครับ
อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีครับ
โอ้ เป็นจั่งใดมาจั่งใดครับ คือได้มาเฮ็ดสวนผสมผสานครับอ้ายครับ
ก็จริงๆ ก็คือแบบใจมักเฮ็ด
ครับ
ใจมักปลูกต้นไม้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วเนาะครับ บัดทีนี้พอมาร่วมชีวิตกับผู้เจ้าของสวนเพิ่นนี่ล่ะ แต่กี้มันก็เป็นทุ่งนา ผมมาก็มาเฮ็ดนานำเพิ่นอยู่ปีหนึ่ง มันก็แล้ง
ครับ
ก็เอาต้นไม้ ซื้อบักพร้าวมาปลูกนำคันแทนาที่มันเป็นใหญ่ๆ ก็ลองปลูกเบิ่ง แรกเริ่มเดิมทีเลย เพิ่นก็พากันหัวขวนอยู่
ครับ
ว่า โอ้ย ซื้อบักพร้าวกินซะดีกว่า ผมก็เลยคิดในใจว่า เออ เดี๋ยวสิปลูกให้มันเป็นหน่วย เพราะว่าผมมั่นใจในตัวเองเคยเฮ็ดมาแล้ว บัดทีนี้พอตกมาอีกปีหนึ่ง ฝนดี
ครับ
เฮ็ดนา อู้ ถือว่าได้ข้าวครับ ไอ้ส่วนที่บ่ได้เฮ็ดนานี่ตัดออกไปก็เหลืออยู่ประมาณ ที่เฮ็ดนาจริงๆ ประมาณ 8 ไร่ หรือ 7 ไร่กว่าหรือ 8 ไร่ ได้ข้าวเกือบ 5 ตัน ถือว่าโอเคอยู่ แต่ว่าปีนั้นน่ะ ผมเผอิญว่า บ่มีเงินสด
ครับ
ก็เลยอาศัยพี่น้องคือเซ็น เฮ็ดนาเงินเซ็นเนาะ เว้าง่ายๆ
ครับ
เริ่มตั้งแต่ไถ ตั้งแต่ค่าปุ๋ย ค่า แม้กระทั่งรถเกี่ยว เซ็นหมดทุกอย่าง พอเอาข้าวไปขายแล้วปุ๊บ เอาไปจ่ายหนี้หม่องหั้นหม่องนี้ หม่องหั้นหม่องนี้ รถเกี่ยวบ่ทันได้เงิน <laughs> ต้องไปหาเงินมาให้ค่าเกี่ยว มันเป็นโจทย์ที่แบบ โจทย์ที่ต้องคิดหนักครับ
ครับ
ถึงว่าผมเลยถามว่าที่ผ่านมานี่เป็นจั่งใด เพิ่นก็ว่าข้าวน่ะ มีปีนี้ล่ะได้หลาย กันมองหน้ากัน ผมก็ว่า เอ้า แล้วทำไมต้องได้หาเงินให้ค่ารถเกี่ยว มันคืออะไร
ขนาดข้าวงาม ขายได้เงินได้ราคา
แม่น ก็ยังครับ
แบบว่ายังติดลบอยู่
แม่นครับ นี่แหละคือเป็นโจทย์ที่แบบ มันเลยเกิดแรงบันดาลใจขึ้นมาอย่างแฮงเลยว่า แต่ผมนี่บ่บูมบาม เพราะว่าผมฮู้ว่าทางแม่บ้านน่ะเพิ่นบ่ได้มักหรืออันนี้ทางนี้ปานใด ผมก็ใส่แบบค่อยๆ ทยอยเฮ็ดให้เพิ่นเห็น พอปลูกอยู่ทางลุ่มพู้น มันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา เพิ่นก็เลยคล้อยตามผม ผมก็ อ้าว พอมีเงินก็ขยับไปๆ มาๆ เลยมาคิด หัดว่า เออ คิดในใจ
ครับ
ว่าปลูกต้นไม้ล่ะ ขายพืชระยะสั้นซื้อข้าวกินนี่ลองเบิ่ง สิเป็นจั่งใด
ครับ
ก็เลยมาถึงปีนี้เป็นปีที่ 3
3 ปีแล้ว
3 ปีกับอีก ครบ 3 ปีหว่างเข้าพรรษานะครับ ก็ 3 ปีกว่าๆ หน่อยๆ
เฮาบ่เฮ็ดนาเลยบ่ครับนี่
ครับ บ่มีนาเลย
โอ้
พื้นที่ 9 ไร่จากแต่กี้เป็นนาเบิด มันค่อยเฮ็ด เฮ็ดมา เฮ็ดมา มันเพลินหรือจั่งใดก็บ่ฮู้ ครับ ก็เลยกลายเป็น
เต็มพื้นที่
แม่น
ครับ อ่ะ พาพี่น้องเฮาเข้าไปเบิ่งนะครับ
ครับ เชิญ
ว่าครับผม พื้นที่ 9 ไร่นะครับ บ่เฮ็ดนานะครับ แต่ว่าขายของในสวนเฮา ซื้อข้าวกินเป็นจั่งใด
แม่น ครับ ตอนนี้ก็ที่เลี้ยงปากเลี้ยงท้องก็คือกล้วยหอมทองครับ บ่าวฉลาม
โอ้ กล้วยหอมทองก็มี
แม่นครับ กล้วยหอมทองเป็นพืชที่ เว้าง่ายๆ ตรงๆ ก็คือขายแล้วก็ซื้อข้าวสารกินเนาะ
โอ้ บักพร้าวก็ออกหน่วยเต็มทีบเลยตัวครับ
แม่นครับ มาทางนี้ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกล้วยหอมทอง
จุดเริ่มต้นเนาะครับ
ย่างก็ระวังนิดนึง
รายได้ของ
มองนี่
ในสวนหลักๆ 9 ไร่นะครับ
ตอนนี้การจัดการสวนยังบ่ทันเป็นระเบียบปานใดครับ
ครับ
รออีกจักหน่อย บักพร้าวใหญ่นี่ก็คือนี่ครับ กล้วยหอมทอง
กล้วยหอมทอง
ร่องรอยของลมพายุมื้อนั้นครับ
ครับ
สร้างความเสียหายให้หลายเติบอยู่
โอ้ เฮาปลูกเต็มเลยบ่ครับ ที่แรกนี่เป็นหลักแซมนำแม่นบ่ครับนี่
ครับ ที่แรกคือซื้อมาบ่เท่าไหร่ดอกครับ 10 กว่าต้น ผ่านไปปีกว่า
ครับ
เนี่ยก็คือจั่งซี้มันก็จะขยายได้ประมาณ 8 เดือนได้ 5 เท่า 8 เดือนได้ 6 เท่า เพราะว่า 8 เดือนก็จะออก
โอ้
ผมก็เลยขยาย ตอนนี้เต็มเบิดภายใน 9 ไร่กว่าก็มีแต่กล้วยหอมทอง
ได้ทั้งอันผลผลิตจากหน่วยจากหวีเขา
แม่นครับ แล้วก็ต้นก็ยังกลายเป็นปุ๋ยในเมื่อเฮาสับสับสับใส่
ครับ
เหง้าบักพร้าว
โอ้
เฮ็ดให้ดิน อันนี้เป็นดินเหนียวเนาะ
ดินเหนียว
ที่ขุดขึ้นมา แม่นครับ นี่คือความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งของผม
ครับ อิหยังครับ
พี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อ นี่คือภานโลง ภานโลงชั้นดีของเฮาเด้อครับ
โอ้
ถ้ามีเพิ่นนี่ไปอยู่ดินหม่องใด นั่นแสดงว่าท่านนะมีความสำเร็จในการปรุงดินไปแล้วขั้นหนึ่ง
ครับ มีตัวซอยเนาะ
แม่นครับ เนี่ย ขึ้นมาอยู่ดินเหนียวได้ ผมดีใจหลาย
ครับผม
ทางนี้
อู้ เบิ่งดีครับ เบิ่งนะครับพี่น้องเด้อ นี่คือบุคคลตัวอย่างนะครับ
โอ้ย
เปลี่ยนจากไฮ่นานะครับ 9 ไร่มาเฮ็ดเป็นสวนผสมผสาน ขายพืชผลทางการเกษตรนะครับ ซื้อข้าวกินนะครับ ตอบโจทย์เลยนะครับ เลี้ยงเฮาได้ซุมื้อนี้เลยเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
โอ้ ขายทุกอย่างนะครับ พึ่งพาเจ้าของได้เลยนะครับ
เด้อครับ อันนี้คือบ่อเก่าตั้งแต่แรกเริ่มเป็นโซนไม้ ผมเลยจัดเป็นโซนไม้ป่าซะเลย มีไม้ประดู่
โอ้
แล้วก็ยางนาผมก็ไปหาจิ้มเอานำฝั่งห้วยแหละครับ
ครับ
มาลองอันนี้ไว้เบิ่ง
เฮาเฮ็ดให้มันเป็นโซนไปเลยเนาะครับอ้ายครับบัดนี้
แม่นครับโซนนี้คือเป็นไม้ป่า
โอ้
มีอันนั้นเล้าไก่
ครับ
ซึ่งไก่โละรุ่นไปแล้วยังบ่ทันได้มีงบเฮ็ดรุ่นต่อไปครับ
ครับ โอ้ สุดยอดนะครับ หลังจากเฮ็ดแบบนี้แล้วบ่มีค่ารถเกี่ยวนะครับอ้ายเนาะ
บ่
<laughs> ตัดออกไปเลย ค่าใช้จ่าย มีแต่รายรับบัดนี้ มีค่าใช้จ่ายอย่างเดียวคือเฮาซื้อข้าวอย่างเดียวเนาะครับอ้ายเนาะ กับ
แม่นครับ
พวกที่เฮาผลิตบ่ได้ ชูรสน้ำปลานู่นนี่นั่นนะครับ
ครับ
โอ้ เป็นการ
อยากกินหอย อยากกินกบ กบนี่ของผมนี่หลายเด้ กบธรรมชาติ
เอ้า มันจั่งใดครับ เฮาเลี้ยงไว้บ่
มาอยู่แบบ
มันเข้ามาอยู่เอง
คือผมบ่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้านะครับ
โอ้
บ่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้า แล้วก็บ่ค่อยจับแบบไปขายไปหยัง
ครับ เฮาเน้นเอาไว้กินนี่บ่ครับ
แม่นครับ
อุ้ย สุดยอดแฮงนะครับ นอกจากกล้วยหอมทองก็มีกล้วยน้ำว้านำบ่ครับ
แม่นครับ แต่ว่ามันจะเป็นตายพ่ายหลาย ผมก็เลยบ่ค่อยขยายปานใด
ครับ
สิเน้นไปทางกล้วยหอมทองมากกว่า
โอ้ย ผุ่นบักฮุ่ง <laughs> คักแฮงครับพี่น้องครับ โอ้ย ลมเย็นดีแฮงนะครับอ้ายครับ
<laughs> แม่นครับ นี่เดือน 4 เดือน 5 นี่แฮงสิฮ่มดูนี่ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจได้
ครับ จักหน่อยลมหนาวมานี่ เดี๋ยวบรรยากาศดีเด้อเนาะครับ
แม่นครับ ตอนนี้ก็หญ้าก็ปล่อยๆ ซะก่อน ให้มันยาวๆ จั่งตัด เพราะว่าคันตัดดูหลายก็เปลืองน้ำมันครับ
โอ้ คือเซฟค่าใช้จ่ายทุกอย่างเลยเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
เฮามีทั้งเบิดจักบ่อล่ะครับอ้ายนี่ มันคือเต็มไปเบิดเลย
บ่อนี่ บ่ออันเป็นหลุมตองลองเต็งแรงนี่ ทั้งเบิดแปดบ่อครับ
โอ้ นี่
บ่อที่เป็นคลองลักษณะไส้ไก่ ไส้ตรง ไส้งอนี่ มีอยู่หนึ่ง สอง สี่คลองครับ
สี่คลองเลย
แม่น อันนี้คือส่วนของโคกหนองนา
ครับ โอ้ กล้วยเพิ่น
ยังรอต้นไม้อยู่ ก็เลยเอาบักพร้าวกับอันนี้มาลงซะก่อนครับ
บรรยากาศแจ่มใสดีแฮงครับพี่น้องครับ กับสวนบักพร้าวนะครับ
อันสิฮกๆ แน่เด้อครับพี่น้องเอ้ย หญ้าหวายขึ้นไวแฮง
โอ้ มีโคกหนองนานำเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
โอ้ ยิ่งใหญ่แฮงครับพี่น้องครับ <laughs> จากเล็กๆ นะครับ จนตัดสินใจ <laughs> สู้แบบเต็มที่นะครับพี่น้อง โละไฮ่โละนามาเฮ็ด อู้ ไม้ผลระยะยาวก็มีเด้ครับอ้ายนี่
แม่นครับ
ทั้งลุ่มนี่
แม่น
โอ้
อันนี้ก็เดี๋ยวจักหน่อยก็สิลงรื้อ
ครับ
ขึ้นมาเฮ็ดปุ๋ยผักบุ้งนาครับ นี่ความลึกตอนนี้ก็น้ำก็ประมาณเพียงเอิกครับ
โอ้ เป็นแต่มีเอี่ยนหลายเด้อครับอ้าย
แม่นครับ มีปลา มีกบ มีหยัง
ธรรมชาติเลยเนาะครับเนาะ
แม่นครับ หอย
อุ้ย เบิ่งดิครับ
เพราะว่าผมบ่ค่อยใส่สารเคมีเลยล่ะ เว้าง่ายๆ เป็นหยังคือเลือกปลูกพืชประเภทนี้ จะใช้สารเคมีน้อยมาก
โอ้ เขาพึ่งพาเจ้าของได้เนาะครับเนาะและเฮ็ดให้งานเฮาน้อยลงนำ
แม่นครับ แม่นครับ เพราะว่าผมเองก็เป็นคนค่อนข้างที่แพ้สารเคมีอยู่
ครับ แล้วพืชระยะยาวเฮาปลูกอิหยังแน่ล่ะครับอ้ายครับ
ระยะยาวก็จะมี หลักๆ ก็จะมีบักพร้าว
ครับ
ขนุน มะม่วง นี่แหละครับ สามสี่ชนิด
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นโซนขนุนสลับ
ครับ ขนุนละพันธุ์หยังครับอ้าย
ขนุนทองประเสริฐ
โอ้
ตัวนี้เพิ่นว่าแดงสุริยา
ครับ
แต่ว่าบ่ทันได้เป็นหน่วยอยู่ บ่ทันได้ปล่อยเอาหน่วย
เขามีทุกสายพันธุ์เลยเนาะครับ แซ่บๆ ดังๆ <laughs> เอามาไว้ในสวนเลยนะครับ ถ้าแม่นเฮากินแล้วมีในมีหยังนี่ก็สามารถเสียบยอดได้อีกเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
ต่อ
อันนี้เด้อครับ
อันนี้ไปอีกนะครับ
อันนี้คือ
ต่อยอด
แขกนวลดำเนินครับ
โอ้ บักฮุ่งก็มีบัดนี้
บักฮุ่งตำส้มตำ อันนี้ ครับ บักฮุ่งสลับกันกับบักพร้าว นี่เด้อครับ
โอ้
ฝากเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้สิปลูกบักพร้าว
ครับ ผม จังไดครับ
การเลือกสายพันธุ์ เลือกต้นพันธุ์นี่สำคัญ
เฮา
ที่เห็นอยู่นี่คือบักพร้าวกายเบิดครับผม
บักพร้าวกายหมายถึงจังไดครับ
ผมจะได้โละครับ
กายพันธุ์นี่บ่ครับ
แม่นครับ คือความตั้งใจสิปลูกบักพร้าวน้ำหอม แต่ว่าไปเลือกต้นพันธุ์มาปลูกแล้วมันเป็นบักพร้าวกายครับ
โอ้
แต่สังเกตได้จากตรงใด บักพร้าวน้ำหอมนี่ถ้าปีหนึ่งขึ้นไปนี่ ถ้าอยากฮู้ว่าของท่านแท้หรือบ่แท้นี่ ดมเลยครับ เอาจมูกนี่ แตะเข้ากับยอดนี่ แล้วดมจะมีกลิ่นอ่อนๆ
ครับ ตัวนี้บ่มีแม่นบ่ครับ
บ่มีครับ แล้วก็สีจะเหลืองเห็นบ่ จักสิเป็นบักพร้าวพันธุ์หยัง ผมก็เลยสิรอตัด เอายอดไปปรุงอาหารท่อนตัว แล้วก็
โอ้ ถือว่าได้ยอดเอา
แม่นครับ
ปลูกพร้าวเอายอด
หลาย เยอะครับ โซนนี้นี่ กายเบิดเลย
เฮาซื้อมาจั่งใดล่ะครับอ้าย บัดนี้เฮาไป
อันนี้
เฮาสั่งมานำเน็ตบ่
ผมก็มั่นใจในตัวเองมากเกินไป
ครับ
ไปเลือกซื้อในร้านขายต้นไม้ครับ ทุกอย่างผมบ่ได้สั่งมาเลย ผมเลือกซื้อมา ไปเลือกซื้อเองเบิด
ครับ
พอพลาดก็พลาดครั้งยิ่งใหญ่เลยครับ นี่แม่นเบิด กายเบิดครับนี่
ครับ
โซนนี่ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งบักพร้าวน้ำหอมแท้มันเป็นแบบใด
ครับ โอ้ นี่ก็ถือว่าข้อผิดพลาดไปเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
บทเรียนนะครับ
ฝากเป็นอุทาหรณ์ให้กับแฟนคลับบ่าวฉลาม
ครับ
นี่ ผมเลยไปเลือกมาแซมไว้ครับ
โอ้โห
อีกจักหน่อย <laughs> ต้องโละ
ครับ
ต้นนี้
โอ้ บักมี่อ้ายก็ออกผลผลิตแล้วตัวครับนี่
แม่นครับ บักมี่นี่เขาออกตลอดปีเด้ครับ
ตลอดปีเลยแม่นบ่
แม่น ปีหนึ่งจะได้กินประมาณสามรุ่นนะ รุ่นนี้ผ่านไปเดี๋ยวเขาจะพักต้นเขาอยู่ประมาณเดือน 2 เดือนก็ออกมาใหม่อีก
ครับ ตัวนี้พันธุ์หยังครับอ้าย
ครับ ทองประเสริฐครับนี่
ทองประเสริฐ
แม่น ปีนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังให้เลย ปล่อยตามธรรมชาติเลย
<laughs> โอ้ แมลงก็ยังออกผลผลิตได้เนาะครับเนาะ
แม่น แมลงก็อยากรบกวนแน่
โอ้ย ดีแฮงครับพี่น้อง
หญ้ารกหน่อยนะครับ
โอ้ ฝรั่งก็มี
แม่น
สายพันธุ์หยังนะครับ บักสีดานี่
อันนี้หงเปาสือครับ
โอ้
ฉายาติดลูกยาก
บ่ครับ
เป็นหน่วยยากแน่ ต้อง ไผที่มีเด้อครับ หาแคลเซียมโบรอนมาพ่น นี่ครับ
จะให้ผลผลิตที่สูงแม่นบ่ครับ
แม่นครับ ถ้าปล่อยธรรมชาติก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ นี่บ่ค่อย
มีแต่ใบ
แม่น กับถ้าต้นแม่เพิ่นอายุยังหน่อยนี่
ครับ
จะบ่ทันติดลูกไว
โอ้
บ่ติดลูกยากอยู่
โอ้ ต้นซ้อนยังครับ แถวนี้อ้ายครับ ครับ หน้าแล้งนี่มันขาดน้ำบ่
หน้าแล้ง
โดยปกติ
ถ้าอยู่ข้างบนนี่ขาดครับ แต่ว่าน้ำบาดาลนี่ยอมรับเลยว่าน้ำบาดาลดีแฮง ดูดหล่อเลี้ยงนี่คืออยู่ได้นำน้ำบาดาล เติบโตมาได้ย้อนน้ำบาดาลล้วนๆ ครับ
โอ้ เฮามีสระหลายลูกก็ซอยหน้าแล้งนำเนาะครับเนาะ ชุ่มชื้น
แม่นครับ
นะครับ โอ้
คิดว่าถ้าบักพร้าวใหญ่น่ะ มันไปคุ้มมันกับแดดบ่ส่องก็จะน่าจะ อันนี้ก็ยังพอได้ลุ้นแน่นี่
ครับ
บ่มั่นใจปานใดครับนี่
ครับ
อาจจะกายหรืออาจจะบ่กาย ก็เลยเอาไว้ลุ้นเบิ่ง
โอ้ บาดนี้ลักษณะการปลูกเด้ครับ เฮาควรจะปลูกถี่ปลูกห่างส่ำใดครับอ้ายครับ
บักพร้าวนี่ผมว่า ถ้าเป็นเบิ่งทิศทางเด้อครับ ถ้าตะวันออกตะวันตกเนี่ย ใจดีอีหลีคือ 7 เมตร
7 เมตร
เป็นหยังคือว่าจั่งซั้น เพราะว่าลักษณะการขึ้นตะเว็นนี่ขึ้นลงแบบนี้แม่นบ่ แต่ว่าถ้าเหนือกับใต้นี่ ถี่แน่ 5 เมตรก็บ่เป็นหยัง
ครับ
เพราะว่าเขาสิได้รับแสงเลยครับ
โอ้
ถ้าเป็นแถวนี่คือเห็นบ่ ตะเว็นออกตะเว็นตก มันต้องห่างแน่ นี่ก็ปลูกถี่เกินไปอยู่นี่ม่วนก็ได้
โอ้ ก็คือถ้าเฮาปลูกก็ให้เบิ่งตะเว็น
แม่น
ให้มันได้รับแสงเต็มที่
เพราะว่าบักพร้าวนี่หรือพืชเกือบทุกชนิดนี่ที่เป็นพืชยืนต้นขนาดใหญ่ เขาจะแสงนี่สำคัญต่อเขามากเลย ครับ ในการปรุงอาหาร เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งข้อแตกต่าง
ครับ
ว่าต้นที่ได้รับแสงกับไม่ได้รับแสงมันต่างกันส่ำใด
โอ้ย
บัดที่นี่จะมาถึงนี่บักพร้าวที่ปลูกได้ 3 ปี 3 เดือนหรือใด
นี่บ่ครับ ต้น
แม่นครับ
เริ่มแรกที่เฮาเฮ็ดกัน
แม่นครับ
<laughs> โอ้
นี่คือต้นที่เพิ่นได้รับแสงแบบ คือตอนเช้าน่ะก็จะมีบังทั้งผู้แน่ แต่ตอนช่วงบ่ายไปนี่เพิ่นเป็นต้นเดียว
ครับ
บ่มีหยังบัง การดูแลก็บ่ได้อิหยังมากมายดอกครับ บักพร้าวหัวใจหลักก็คือน้ำ
โอ้ ห้ามขาดแม่นบ่ครับ
แม่นครับ หน้าแล้งนี่ต้องน้ำของถึง
โอ้ย แต่ว่าดกแฮงเนาะครับเนาะ นี่น้ำหอมแท้แม่นบ่ครับอ้าย
แม่นครับ เพราะว่าได้ซิมแล้ว
โอ้โห เฮาซิมผ่านแล้วแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
แซงหนึ่งมันมีเท่าไหร่ล่ะครับ
ตัดไปหลาย
คือโพดแต่นี่
ตัดไปหลายทลายแล้วครับได้เงินย้อนแล้วล่ะนี่
โอ้ เลี้ยงเฮาได้แล้ว
แม่นครับ ครับ ถ้าทั้งเบิดทุกต้นเป็นแบบนี้ก็ <laughs> ยิ้มได้อยู่ดอก
ยิ้มได้เนาะครับเนาะ ต้นเริ่มแรก มีกำลังใจ เฮาปลูกมันมีจักต้นครับอ้าย
แถวนี้ 17 ต้นครับ
17 ต้น โอ้
แถวนี้
นี่ 3 ปียังบ่ทันไปไสมาไสอยู่เนาะอ้ายเนาะ ยังเตี้ยอยู่คือเก่าอยู่
ครับ ก็บ่ทันสูงไวปานใดดอก ถ้าเพิ่นถี่กันหลายนี่เพิ่นจะยืดไวอยู่เด้ครับ แย่งแสง
โอ้ นี่คือข้อสังเกตเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
โอ้ แต่หน่วยดกแฮงครับพี่น้องครับ ตัวนี้เป็นรายได้ทุก 1 เดือนเฮาบ่ครับอ้าย
แม่นครับ
พร้าวนี่
แม่นครับ
ป๊าด
แต่ช่วงนี้ยังบ่ทันปานใดดอกครับ เพิ่นเพิ่งติดลูก บ่ทันได้เต็มที่ปานใด
ครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ตอนสวน
ที่ตัดไปก็คือ
แซงได้ 20 กว่าลูกคุณแม่ <laughs> ว้า
บักพร้าวรุ่นนี้น่าจะประมาณพุ้นละครับ เกือบๆ สงกรานต์พุ้นละ หรือ ครับ สงกรานต์ นี่รุ่น
โอ้ ครับ รอให้เขาแก่เต็มที่เนาะครับ
แม่นครับ
โอ้ บรรยากาศร่มดีแฮงนะครับ
อันนี้ก็พี่น้อง เกือบตัดถิ่มแล้วล่ะ ตัดสินใจดมเบิ่งฮาก ปลายฮากหอมก็เลยเอาไว้ครับ
โอ้
จักเป็นน้ำหอมพันธุ์อีหยังดอก
แต่เหมือนกับจะกลายพันธุ์ แต่ว่ามันเป็นพันธุ์ดี
แม่นครับ
แต่จ่งไว้
ตัดสินใจขุดดมเบิ่งฮากเพิ่น
ครับ
ฮากหอมก็เลยเอาไว้
โอ้ย เบิ่งติครับหน่วยมัน ดกแฮงครับพี่น้องครับ บาดฝุ่นปุ๋ยเฮาใส่อีหยังล่ะครับอ้าย มันคือออกหมากออกผลดี
ขี้ไก่ครับผม
โอ้ เน้นทั้งขี้ไก่
ขี้ไก่แกบครับ ต้นละกระสอบ ต้นละถุงนั่นล่ะ ถุงที่เขากรอกขาย
ครับ ก็ได้มาจากเฮาเลี้ยงไก่เฮาเองนำเนาะครับ
แม่นครับ ตอนนั้นเลี้ยงไก่ไข่ก็ได้มาใส่นำ
อ่อนซ้อนแฮงครับพี่น้องครับ โอ้ย
ตอนเขายังน้อยๆ นี่ พืชที่แซมนี่ก็สิมีบักเขียบกับกล้วยน้ำว้า
คราวแต่ก่อนแม่นบ่ครับเริ่มต้นเนาะ
แม่นครับ กล้วยนี่เป็นพี่เลี้ยงที่ดีขนาดเด้อครับ
กล้วยหยังก็ได้บ่ครับอ้าย
แม่นครับ
โอ้ นี่ครับ 3 ปีก็ยังได้ก้มย่างอยู่เด้นี่ โอ้ แต่ว่าบักเขียบนี่เฮาตัดออกเลยแม่นบ่ครับนี่
แม่นครับ เพราะว่าถืกปกคลุมด้วยบักพร้าว ผมก็เลยว่าเขาคือสิบ่ได้ผล ก็เลยเอาออก
ครับ
ก็มีสลัดลูกบ้าง หน้าฝน
โอ้
โลนก็บ่ต้องตกใจเด้อครับ ไผเฮ็ดบักพร้าว เป็นธรรมชาติของเขาล่ะ
ครับ
เพราะว่าต้นแม่เขายังน้อย หาอาหารได้ส่ำนี้ กว่าจะมาเผื่อไอ้รุ่นน้อง รุ่นพี่ก็ดีดออกนำแน่นี่คือจั่งซี้
ครับ โอ้โห มันหลายอีหลีเนาะ <laughs> บาดนี้บริหารจัดการจั่งใดครับ ช่วงหน้าแล้งเฮาลากสายหดหรือต่อท่อจั่งซี้บ่ครับ
แม่นครับ เพราะว่าคือปลูกบักพร้าวนี่จั่งใดก็ต้องได้ย่างเบิ่งยอดเขาอยู่แล้ว ย่างเบิ่งได้ทุกมื้อแฮ่งดี ถ้าเฮาพลาดไปแม้แต่มื้อเดียวนี่
ครับ
ถ้าด้วงได้เข้าเลย มันก็มีสิทธิ์ตายได้ครับ
โอ้ อยู่นี่บ่เห็นด้วง บ่เห็นอันนี้แมงกินปานใดนี่ แสดงว่าอ้ายย่างตลอด โอ้ย แม่นบ่ครับ
จิ้มออกครับ
จิ้มออกเอา
แม่น
ช่วงแรกๆ นี่เขาบ่ทันลึกเนาะครับ
แม่น ถ้าเผลอดนแล้วก็เอาบ่ทันเด้ครับ ถ้าเขาเข้า เพิ่งเข้าหว่างมื้อสองมื้อนี่ เฮ็ดเหล็กงอๆ ครับ
ครับ
เฮ็ดเหล็กงอๆ แล้วก็แหย่เข้าไปเกี่ยวออกมา นี่รุ่นจั่งซี้ล่ะ ด้วงจะชอบมากเลยนี่
ครับ
รุ่นนี้
กำลังหวาน
แม่น
<laughs> ครับ แต่ว่าหลังจากที่ออกหน่วยไปแล้วก็บ่ปานใดบ่ครับอ้าย
ก็บ่ปานใดครับ
ช่วงแรกๆ นี่ สังเกตเบิ่ง ช่วงสำคัญเลยช่วงรอยต่อจั่งซี้
แม่นๆ ถ้าเป็นรุ่นใหญ่นั่นบาดนี้ให้ระวังไอ้หนอนหัวดำบาดนี้
อ๋อ
หนอนหัวดำ
ตัวแข็งๆ บ่ครับ
กับไอ้หัวจะเป็นสี โตจะเป็นสีลายน้ำตาลแน่หน่อยๆ เขาไปห่อตัวเองอยู่ในใบบักพร้าว
โอ้ ครับ ครับ
ตัวนั้นน่ะก็ศัตรูแบบสำคัญสำหรับบักพร้าวคือกัน
นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ หลักๆ นี่อ้ายบ่ได้ใส่สารพ่นอิหยังแม่นบ่ครับ เฮาเดินระวังเบิ่งตรวจตาเอา
แม่นครับ
นี่ครับ
ที่จริงเขาก็แนะนำให้พ่นอยู่เด้
ครับ
ป้องกัน ผมผัดเป็นคนแพ้สารเคมี ผมก็เลยบ่ค่อยอันนี้
อาศัยเฮาอยู่กับพื้นที่แล้วเฮาก็หมั่นเบิ่งเอา
แม่นครับ
บัดสระแต่ละลูกนี่ครับ บ่าวสลามเห็นนี่ เฮาเลี้ยงอีหยังล่ะครับ อยู่ทางใน หรือมันธรรมชาติเลย
ก็ปล่อยปลาครับ
ปลากินพืชนี่บ่ครับ
แม่นครับ ส่วนมากปลาตะเพียน ปลานิล ก็ให้
โอ้
อาหารก็คือแบบนี้ละ ใบกล้วยใบหยังนี่ล่ะ เพราะว่าตอนนี้อาหารสำเร็จรูปมันราคาค่อนข้างสูงนะครับ
ครับ เฮาอาจจะบ่ไหวในจุดนั้นเนาะ
แม่นครับ
โอ้ ร่มเย็นร่มรื่นแฮงนะครับ พื้นที่ 9 ไร่
ไผ่
โอ้
กิมซุง
ครับ ตัวนี้เฮาก็มีแหล่งอาหารเฮานำ
แม่นครับ
เป็นไก่เนาะครับเนาะ ไก่พื้นเมือง ไก่บ้าน ไก่ไข่
แม่นครับ เลี้ยงไว้พอได้กิน
โอ้
ไก่ลุงเพิ่นเอามา
ครับ
ไว้
เล้านี่มาตรฐานเลยเด้อครับ หมาบ่กัดได้นี่เนาะ
แม่นครับ กาก็เข้าบ่ได้ครับ
โอ้
สิเฮ็ดเล้าไก่ก็ต้องให้อยู่กานำเด้อครับเด้อ สำคัญเด้
สำคัญเนาะครับ กานี่
แม่นครับ เขาไปกินไข่กินหยังนี่ โอ้ย
ครับ
นี่ก็หาจิ้มเบี้ยมาปลูก
โอ้ จักหน่อยก็สิมีเห็ดกินอีกเด้อครับอ้ายนี่
<laughs>
อนาคตเนาะครับ บ่แน่นอนเด้อเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
เฮ็ดอยู่บ่เซาจังซี่
บ่แน่ใจว่าไอ้ปลูกแล้วเอาเชื้อ จั่งโรยเชื้อนี่มันสิเกิดบ่ เพราะว่าส่วนมากได้ยินแต่เขาว่าโรยเชื้อตั้งแต่อยู่ในถุงเพาะ ผมผัดไปจิ้ม หาจิ้มเอามาแต่นำฝั่งห้วยเด้นี่ บ่ได้เพาะ
ก็ต้องลองเบิ่งอีกเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
อู้ สวนเพิ่นนะครับ สุดยอดแฮง เฮ็ดผู้เดียวบ่ครับอ้ายบัดนี้
แม่นครับ เฮ็ดผู้เดียว
ป๊าด
ค่อยเฮ็ดไป
ครับ อู้ สุดยอดแฮงพี่น้อง
นี่ครับ กบได้นี่โตลง กบธรรมชาติ
กบนี่มีให้เห็นอยู่ทุกบาทย่างเลยครับพี่น้อง เขามาอาศัยอยู่
ถ้าอยากก็หาไส้เดือนขี้กระเดือนมา กอไว้ยามมื้อแลงกลางคืนก็มายามเอา
ครับ ขี้กระเดือนกันในสวนเฮาอีกเนาะครับ
แม่นเนาะ
อู้ บ่ต้องออกไปไสไกลเลยครับ โอ้ สุดยอดแฮงครับ
บักพร้าวรุ่นนี้ก็ฮอดปีใหม่
ครับ
ครบ 2 ปีครับ
โอ้
ได้ปีกว่า เพราะว่าปีนั้นพอเกี่ยวข้าวออกแล้ว เดือนหนึ่งผมก็ให้เพิ่นมาปรับพื้นที่ ภารโรงผมมาอยู่แล้ว
ครับ
ดีใจเห็นขี้กระเดือนมาอยู่
ดีใจแฮงเนาะครับเนาะ นี่แบบนี้
เห็นขี้กระเดือนมาอยู่ดีใจ
มันเริ่มกลับมาสู่สภาวะนะครับ ธรรมชาติแล้ว
แม่นครับ ผลของการไม่ใช้ยาฆ่าหญ้า เฮาสิใช้การตัดเอา
ครับ เฮาตัดนี่ทีเดียวเบิดสวนเลยบ่ครับ หรือว่าเป็นโซนๆ จัดเป็นโซนไป
ก็หม่องใดยาวก็ตัดไปครับ หม่องใดคิดว่ารกแล้วก็ตัดไปเรื่อยๆ กว่าจะครบรอบ ก็
ครับ
โดยเฉลี่ยนั่นกบโตนอีกแล้ว โดยเฉลี่ยก็จะประมาณเดือนละเทื่อครับ
ครับ
ในช่วงหน้าฝน
โอ้
หน้าแล้งนี่บ่ได้ยากดอก กับหญ้าปล่อยเลย
ครับผม อ่ะ สุดท้ายเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับ อ้ายครับ บาดนี้เฮ็ดเปลี่ยนจากไฮ่นานะครับ โละไฮ่โละนาจั่งซี้ ไทบ้านเขาว่าจั่งใดแล้ว เฮาเฮ็ดมาถึงจุดนี้นะครับ อ้ายครับ เปลี่ยนจากการเฮ็ดนานะครับ มาซื้อข้าวกินจั่งซี้
ครับผมก็ยังเป็นข้อสงสัยของชาวบ้าน
ครับ
นะครับ แม้กระทั่งว่าคนในครอบครัวนะครับแต่ว่า
ครับ
ณ ตอนนี้ก็เขาเอิ้นว่าเห็นเค้าลางความเป็นไปได้
ครับ
เห็นผมขายกล้วย ขายบักสีดา ขายอันนี้แล้วก็ นะครับ ก็เริ่มจะเห็นความชัดเจน ตอนนี้คือบักพร้าวยังบ่ทันออกเต็มที่ ถ้าบักพร้าวออกเต็มที่ก็คือจะเป็นคำตอบให้
ครับ
ทุกคนที่สงสัยได้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นความตั้งใจครับ
ครับ
ถามตัวเองก่อนว่าสิทำเกษตรนี่ คุณอยากได้หรือใจรัก หรือทั้งสองอย่าง ถ้าอยากได้ต้องคิดให้ดีครับ แต่ถ้าใจรักบ่ต้องคิด เฮ็ดเลย
โอ้
เพราะว่าเฮาเห็น ถ้าอยากได้ เอาสมมุติถ้าอยากได้ เราปลูกไปประมาณปีหนึ่งจังซี้
ครับ
เราไม่อยากได้แล้วเริ่มเบื่อ เฮาก็ปล่อย เขาก็บ่ได้ผล แต่ถ้าใจฮักนี่ เฮาเห็นเขาเหี่ยวนี่บ่ได้เด้ ตักน้ำมาหดไว
ครับ แฮง เฮาสิอยู่กับสิ่งที่เฮามัก เฮาสิอยู่ได้ดน
แม่นครับ แล้วก็จะประสบความสำเร็จครับ
ครับ บัดต้นทุนในการเฮามาลงมือเฮ็ดนี่ มันใช้ต้นทุนสูงปานใดครับอ้ายครับ
อ๋อ ต้นทุนเนาะ
ครับ
ต้นทุนนี่ก็ถือว่าก็หลายเติบอยู่ แต่ว่าคือทยอยไงครับ บ่ได้ลงตูมเดียว ปีนี้เฮ็ด เขาเรียกว่าทำตามกำลัง ปีนี้มีกำลังเฮ็ดได้ส่ำนี้
ครับ
ก็เอาลงส่ำนี้ก่อน ก็คืออย่างที่ผมเว้านั่นล่ะ 3 ปีกว่าที่แล้วนั่นก็บักพร้าวม่วนที่เป็นหน่วย
ครับ
แล้วก็นี่ แล้วก็อีกรุ่นเพิ่งปลูกมื้อวานนี่ก็มีไปเรื่อยๆ ครับ
โอ้ บ่หยุดนิ่งอีหลีเนาะครับเนาะ แม่นครับ บ่มีที่สิ้นสุดพร้อม เฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆ นะครับ แปลงไปทีละอย่าง
แม่น
อันใดดีบ่ดีก็จะค่อยปรับ
แม่น
จูนหา
แม่น
จนมันได้ผลผลิต
แม่น
ซุมื้อนี้ก็สามารถที่จะเลี้ยงเฮาได้พร้อมเนาะ อ้ายเนาะ
แม่นครับ แล้วก็
โอ้ สุดยอดแฮง
ท่านจะมีความสุขที่แท้จริง
โอ้โห นี่คือคำตอบแล้วเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
เฮาบ่ต้องไปดิ้นรนหาเงินอีหยังแล้ว บาดนี้เงินแล่นเข้ามาหาเฮาแล้ว
แม่นครับ โอ้ พ่อค้ามารับซื้อถึงสวนครับ
เอ้า บ่ครับเฮาบ่ต้องเอาของเฮาไปขายข้างนอกเลยครับ
แม่น บ่ มาญาติกันซ้ำนี่
โอ้
<laughs> มาบ่ทัน เพราะอยากฮ้องอยากไห้กล้วยหอม เพราะว่าผมก็ขายในราคาที่เขาแบบสามารถเอาไปขายแล้วก็มีกำไร
หน้าสวนเลย
แม่นครับ บักสีดาจังซี้
โอ้
กล้วยหอมจังซี้ ตะไคร้จังซี้ เขามาเอาเองเลย ผมบ่ได้นั่นดอก
ครับ อู้ นี่ก็เป็นข้อพิสูจน์ให้เห็นว่า การที่เฮาเฮ็ดแบบเฮาใจรักเนาะครับเนาะมันสามารถที่จะเลี้ยงเฮาได้อีหลีนะครับแล้วก็อยู่นำเฮาได้
แม่น แม่น
เฮ็ดให้เฮามีความสุขได้นำ สำหรับผู้ใดอยากจะเข้ามาเบิ่ง อยากมาให้กำลังใจ อยากมาอุดหนุนนะครับ สามารถติดต่อได้ช่องทางใดนะครับอ้ายครับ
ก็ในเฟซบุ๊กที่ชื่อรักพฤกษา
ครับ ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษครับ
ภาษาไทยครับ
เดี๋ยวบ่าวสลามจะขึ้นนะครับ รูปโปรไฟล์ให้พี่น้องไปเบิ่งไปติดตามนะครับ จังใดก็อย่าลืมนะครับ มาให้กำลังใจนะครับ อ้ายเพิ่นประเทศดีให้นะครับ เปลี่ยนจากไฮ่นาเบิดตั้ง 9 ไร่มาเฮ็ดสวนผสมผสาน แล้วก็เฮ็ดให้เจ้าของมีรายได้นะครับ เลี้ยงเจ้าของได้นะครับ ซุมื้อนี้ก็เฮ็ดให้พี่น้องเฮาอยู่ใกล้ๆ อยู่ไกลอยู่ไกลนะครับ ประจักษ์แล้วนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ บ่าวสลามขอจบไว้ส่ำนี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามให้กำลังใจขอบคุณอ้ายครับผม
สวัสดีครับ
พ้อกันคลิปหน้าอีกคือเก่าเด้อครับเด้อ สุดยอดแฮงครับ บุคคลตัวอย่างเด้อครับพี่น้องเด้อ
ขอบคุณครับ แดด
โอ้ คักคักคัก
จักนาทีครับ
20 กว่านี่แหละครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งถอดครับ ผมสิให้อ้ายไลฟ์สดแหน่จักหน่อยนะ
ไลฟ์สดบ่
แม่นครับ เอาจากนี้ย้อนกลับไปอีกครับ
เอาแถวใด
เอาจากนี้แล้วครับ เฮาก็ย่างไปนี่ละ เพราะว่าไลฟ์สดบ่ได้ซีเรียสนะครับอ้าย ครับ